คาเฟ่ที่ต่างประเทศมักจะเป็นคาเฟ่ที่เสิร์ฟกาแฟหนึ่งถ้วย คู่กับขนมท้องถิ่นอีกหนึ่งจาน แต่พอกลับมาเมืองไทย กลับไม่เห็นร้านกาแฟเสิร์ฟกับขนมไทยเลย และนั่นคือภาพสเก็ตของธุรกิจที่เธอร่างไว้ หอมรัญจวนขนมไทย ทิ้งเงินหลักแสนมาปั้นแบรนด์หลักล้าน เชื่อว่าความฝันของเด็กผู้หญิงหลายๆคน จะต้องมีอาชีพแอร์โฮสเตสเป็นหนึ่งใน top list ที่ฝันอยากจะเป็นกันใช่ไหมล่ะครับ เพราะแอร์โฮสเตสก็คือผู้หญิงเก่งที่ทำงานบนเครื่องบิน ได้ไปในสถานที่ต่างๆ แถมยังได้ใส่ชุดเครื่องแบบสวยๆเวลาทำงานอีกด้วย เรื่องที่นินจาการตลาดจะมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ เป็นเรื่องของสาวสวยคนหนึ่งที่เธอเดินตามฝันในอาชีพแอร์โฮสเตสบนสายการบินชั้นนำได้อย่างที่ตั้งใจ เงินเดือนแต่ละเดือนก็ตกอยู่ที่หลักแสนบาท ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่มีความมั่นคงอย่างสูงในอนาคตของการทำงาน แต่ใครจะคิดล่ะครับว่าวันหนึ่งแอร์โฮสเตสคนนี้ เธอจะตัดสินใจลาออกจากงานประจำเพื่อมาทำบางอย่างที่เป็นความชอบของตัวเอง โดยที่ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีอุปสรรคขนาดไหน และจะประสบความสำเร็จหรือไม่ นี่คือเรื่องราวพร้อมบทสรุปของทางเลือกที่เธอเลือกเดินในครั้งนี้ คุณเคยได้ยินชื่อแบรนด์ขนม หอมรัญจวนขนมไทยไหมครับ ถ้าคุณรู้จักร้านขนมไทยที่ใส่ความสร้างสรรค์ผสมผสานไอเดียให้กลายเป็นเมนูขนมและเครื่องดื่มใหม่ๆได้อย่างลงตัว นั่นคือฝีมือการบริหารร้านคาเฟ่ขนมไทย ของอดีตแอร์โฮสเตสสาวสวย ที่เราได้เล่าเรื่องราวของเธอไปเมื่อช่วงแรก เธอคือคุณเกตพจนันท์เกตประเสริฐ เจ้าของร้านหอมรัญจวนขนมไทย ที่โด่งดังและมีอยู่หลายสาขาในขณะนี้ครับ หากจะย้อนไปจุดเริ่มต้นของหอมรัญจวน ก็เป็นอย่างที่เราได้เล่าไปว่าแอร์โฮสเตสคนหนึ่งของสายการบินตะวันออกกลาง สายการบินที่ขึ้นชื่อเรื่องเงินเดือนสูงและความหรูหรานั่นแหละครับ หลังจากเป็นแอร์และใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ที่ต่างประเทศมาสักระยะ ก็เกิดความคิดที่ว่าถ้าวันหนึ่งเราเลิกเป็นแอร์โฮสเตสจะกลับมาทำอาชีพอะไร ซึ่งแน่นอนว่าคนทำงานประจำหากจะลาออกก็คงไม่พ้นเรื่องค้าขายบวกกับไลฟ์สไตล์ที่ช่วงเวลาหลังเลิกงานเธอชอบไปเที่ยวร้านคาเฟ่สวยๆทำให้เกิดความคิดว่าคาเฟ่ที่ต่างประเทศมักจะเป็นคาเฟ่ที่เสิร์ฟกาแฟหนึ่งถ้วย คู่กับขนมท้องถิ่นอีกหนึ่งจาน แต่พอกลับมาเมืองไทย กลับไม่เห็นร้านกาแฟเสิร์ฟกับขนมไทยเลย และนั่นคือภาพสเก็ตของธุรกิจที่เธอร่างไว้ และมันกำลังจะเกิดขึ้น อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมอ
Okay.
หลังจากตัดสินใจ เธอก็ทิ้งเงินเดือนหลักแสน แลกกับการที่ได้กลับมาใช้ชีวิตที่จังหวัดชลบุรี เพื่อเปิดร้านขนมไทยในฝัน แม้ช่วงแรกทั้งบ้านจะไม่เห็นด้วยเลย
Nope.
แต่คุณเกตก็มีความตั้งใจอย่างมากที่จะพิสูจน์ตัวเอง ช่วงแรกเริ่มจากการขายขนมไทยเพียงอย่างเดียว โดยแบ่งเป็นขนมไทยชาววัง และขนมไทยพื้นบ้าน ได้ไปเรียนเพิ่มเติมเกี่ยวกับสูตรและเทคนิคการทำเช่น ขนมช่อม่วง ทองเอก เสน่ห์จันทร์ จีบนก รวมถึงได้ต่อยอดไปสู่เมนูเครื่องดื่มที่นำมาจับคู่กับขนมไทยโรยหน้าในรูปแบบท็อปปิ้ง ได้รับการตอบรับจากลูกค้าอย่างมาก ปัจจุบันมีเครื่องดื่มมากกว่า 30 เมนู ฟังเหมือนอะไรอะไรก็ดูง่าย แต่จะมีสักกี่คนครับที่มีความสุขกับการที่ต้องตื่นตีสี่มาขูดมะพร้าวและสรรหาวัตถุดิบไม่ใช่เรื่องง่ายเลยฮะเพราะขนมไทยเป็นงานทำมือมีความประณีตละเอียดละออทุกขั้นตอนกว่าจะได้แต่ละชิ้นส่วนโมเดลธุรกิจตอนนั้นก็ไม่มีเพราะยังไม่มีใครทำจึงต้องอาศัยลองผิดลองถูกอีกทั้งร้านคาเฟ่ในจังหวัดชลบุรีก็มีอยู่มากมายต้องอาศัยความแตกต่างเท่านั้นจึงจะเกิดได้คุณเกตจึงเริ่มทำขนมจากที่บ้านขายคนใกล้ตัวก่อนทำไปสักพักก็เริ่มมีคนรู้จักเมื่อหาความแตกต่างของธุรกิจได้กล้าที่จะทำกล้าที่จะเริ่มตั้งใจทำด้วยความอดทนมีความรักและความสุขในการทำในที่สุดเธอก็สามารถเปิดร้านขนมไทยชื่อดังแห่งจังหวัดชลบุรีเป็นของตัวเองได้ในที่สุด หลังจากเริ่มลงตัวมีคนสั่งมากขึ้นเรื่อยๆจึงเริ่มขยับขยายไปช่องทางออนไลน์สร้างเพจ Facebook พร้อมหาทำเลเพื่อเปิดร้านเล็กๆรวมถึงเปิดสอนทำขนมไทยด้วยทำให้ได้เก็บเกี่ยวทั้งประสบการณ์การทำขนมและจากคำถามของนักเรียนหลังจากเปิดร้านได้ประมาณ3ปีจึงมีความคิดที่จะเริ่มทำเป็นธุรกิจแฟรนไชส์เพื่อขยายสาขาเพิ่มขึ้นอ่ะแต่เดี๋ยวก่อนนะครับฟังมาถึงตรงนี้หลายๆคนอาจกำลังเตรียมเงินไปซื้อแฟรนไชส์หอมรัญจวนแต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยครับว่ามีเงินเพียงอย่างเดียวเขาไม่ขายให้นะครับเพราะถ้าคุณอยากซื้อแฟรนไชส์ต้องมีความตั้งใจโดยคุณเกตบอกว่าถ้าใครสนใจจะต้องมาคุยกันและผ่านบททดสอบสุดหินเช่นการส่งมะพร้าวให้คุณ1ลูกแล้วให้คุณตื่นมาขูดมะพร้าวตอนตี 3โอ้โห หินจริงๆครับสำหรับผมขอบายคือต้องตื่นเช้ามาก แต่เรื่องนี้ก็มีเหตุผลครับว่าเพราะต้องการคัดเลือกคนที่ทำจริงๆไม่ใช่ซื้อแฟรนไชส์ไปแล้วพอทำไม่ได้ถอดใจเลิกทำมันก็ส่งผลกระทบไปหมดแต่ถ้าคนไหนพร้อมสู้และมีใจมาหอมรัญจวนก็พร้อมจะร่วมเป็นพันธมิตรทางธุรกิจกันอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้หอมรัญจวนเป็นที่รู้จักและประสบความสำเร็จได้เพราะคุณเกตจะใส่ใจเรื่องของคุณภาพและให้ความสำคัญในเรื่องความสดใหม่ของขนมอยู่เสมอขนมทุกชิ้นจึงต้องผลิตใหม่ทุกวันโดยจะแบ่งเป็น2ช่วงเวลาในการทำขนมสำหรับขายช่วงกะแรกคือตอนเช้ามืดและกะ2ในช่วงบ่ายเปิดบริการตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นและหยุดให้บริการในวันจันทร์โดยปัจจุบันหอมรัญจวนเปิดมาแล้ว 6 ปีสามารถขยายสาขาไปแล้วถึง 15 สาขาทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกซึ่งแต่ละสาขายังเพิ่มความแตกต่างด้วยการนำเอกลักษณ์ของแต่ละภาคเพื่อตกแต่งร้านหรือนำเสนอในมุมที่ต่างออกไปแต่ยังคงรสชาติดั้งเดิมอยู่เห็นไหมครับว่าการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็ตามจะเริ่มจากความชอบความรักความอดทนอย่างเช่นธุรกิจขนมไทยหอมรัญจวนเป็นแบบอย่างที่ดีเลยทีเดียวทำการค้าต้องหาจุดแตกต่างของธุรกิจและมาประยุกต์ดัดแปลงให้เกิดเป็นจุดเด่นพอมีจุดเด่นแล้วก็หาทางขยายธุรกิจเพื่อสร้างความมั่นคงและเติบโตผมเชื่อเหลือเกินว่าพวกเราก็ทำได้เช่นกัน พบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ